สวัสดีค่ะ ตอนนี้ส้มก็อยู่ที่บ้านคุณตุ๊กชนกวนันท์เรียบร้อยแล้วนะคะ เรานัดกันว่าจะมาทำอาหารกันค่ะ คุณตุ๊กนางบอกว่านางยังไม่ถึงบ้าน ให้พี่ส้มนะเข้ามาจัดการเรื่องอาหารการกินเลย เราไปในครัวกันเลยไหมคะ ไปทำอาหารกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะโดยปกติเนี่ยนะคะผลไม้ต่างๆเนี่ยถ้าเราจะทานมันจะมีสองประเภทใช่ไหมคะคือเราคั้นเอาน้ำหรือเราเอาไปปั่นนะคะและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยของบ้านเลยนะคือเครื่องSAVTM เครื่องนี้ค่ะปกติลูกส้มเนี่ยจะไม่ค่อยทานผักไม่ค่อยทานผลไม้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องหาวิธีทำให้เขาทานผักและผลไม้นะคะก็เลยใช้เครื่องSAVTMเนี่ยมาทำคือเครื่องSAVTMเนี่ยจะทำได้หลายอย่างมากอันดับแรกเนี่ยจะแยกกากได้นะคะคือเป็นน้ำแล้วก็เป็นกากแล้วกากเนี่ยส้มสามารถเอามาประกอบอาหารให้ลูกทานได้ด้วยนะคะจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวทำให้ดูค่ะ เด็กๆก็ทำได้นะคะ ลูกชายคนเล็กเจ็ดขวบยังสามารถทำได้เลยค่ะ นี่นะคะสำหรับเครื่องSAVTMเครื่องนี้นะคะเวลาเราใส่อ่ะใส่เข้าไปนะคะเครื่องจะแยกออกสองหัวก็คือฝั่งหนึ่งจะเป็นน้ำฝั่งนู้นจะเป็นน้ำฝั่งนี้จะเป็นกากนะคะซึ่งกากที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างละเอียดและส้มไม่ได้ทิ้งกากอันนี้เลยนะปกติพอแยกกากออกมาจะผลไม้ชนิดไหนก็แล้วแต่ส้มจะเอากากเนี้ยไปปรุงอาหารให้ลูกทานได้ด้วยวันนี้แอปเปิลเนี่ยส้มกล่าวว่าส้มจะทำเป็นซอสแอปเปิลเก็บไว้ให้นะคะถ้าเครื่องปกติทั่วไปเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะกากละเอียดขนาดนี้ถ้ากากไม่ละเอียดเนี่ยมันก็จะไปประกอบอาหารเราก็จะต้องไปปั่นเพิ่มอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้เรียบร้อยเห็นปะคะกากก็จะละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ในฐานะที่ส้มเป็นเชฟเนี่ยแล้วส้มจะทำอาหารบ่อยมากส้มว่าเครื่องของSAVTMเนี่ยประหยัดเวลาส้มได้เยอะทีเดียวละค่ะแล้วก็อย่างเช่นการบดเนี่ยนะคะมันจะทำให้เนื้อสามารถที่ละเอียดได้หรือหยาบได้มันอยู่ในช่วงเวลาที่เราจะกำหนดนะคะมันคุ้มค่ามากเลยแล้วก็มันมีหลายชิ้นมากเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้โหมันเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมคิดว่าราคามันสักเท่าไหร่มีน่าว่าแพงไหมลูก
ไม่แพงว่าถ้าแพงแม่ไม่ซื้อ
อ้าว รู้ทันจริงค่ะ
เครื่องคั้นน้ำผักผลไม้ SAVTM Slow Juicer จากปกติราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท พิเศษเพื่อคนรักสุขภาพ ยี่สิบ สายแรก รับไปเลยในราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง หก สอง แปด หนึ่ง ถึง สาม ศูนย์ สอง หก แปด หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์